ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมนี่เลยทุกคนครับ กิจกรรมใหม่ครับผม Star Player Part หนึ่งครับ Part หนึ่งนี่คือต้องมี Part สองใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูครับผมนะคุณผู้ชมครับนี่เลยครับสำหรับการ์ดเติมครบ หมื่น บาท หรือว่า พัน เหรียญคุณผู้ชมครับ รอบนี้เป็น เอฟ เอ คัตห้าสิบ ชื่อคุณผู้ชมแล้วที่เหลือก็จะมีไอ้พวกการ์ดลุ้นมาดริด แอล เอ็น เหมือนเดิมทุกคนครับมีปีใหม่ด้วยทุกคนครับนี่ครับ FC Ambassador ครับผมนะมาพร้อมกับ ยี่สิบสาม Hard Work ครับ น่าสนใจครับผมนะสำหรับคลาสใหม่นะครับ แต่ใบเติมครบหมื่นเนี่ยผมเฉยๆว่ะนะครับสำหรับปี เอฟ เอ นะ เพราะว่าเราก้าวข้ามปีเก่าๆเนี่ยมาพอสมควรแล้วนะ ตอนแรกอ่ะผมตังหงิดตังหงิดตั้งแต่กิจกรรมสปอตไลท์แล้วทุกคนครับ แต่กิจกรรมสปอตไลท์มันคุ้มไง ก็เลยเออปล่อยผ่านได้ครับ กิจกรรมนี้เดี๋ยวมาเรียนครับผมนะ ตอนแรกผมจะเติม สองหมื่น นะ แต่ดูจากการแล้ววันนี้เอา หมื่น บาท หนึ่ง ล้าน cash แล้วกันครับเรามาใช้ cash กันครับผม หนึ่ง ล้าน cash ครับผม หมื่น บาทนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากิจกรรมพวกนี้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราเล่นๆไปนะครับ โอเคครับ ต้องเก็บสะสมบอลให้ครบสามลูกทุกคนนะครับกิจแบบนี้กด สองร้อย ไม่คุ้มนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้การ์ด stack ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิดทีละ ยี่สิบเนี่ยอย่างนี้ครับ แล้วก็รับมันเลยนะครับนี่ครับ ยี่สิบสาม hard work นะ มาครับ เราจะมาตีบวกผมขอแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นละกันทุกคนครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะ แต่ได้ เฮ้ย แตกเฉยคุณผู้ชม เมื่อกี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเอา แปดสิบสาม แล้วกันรอบนี้ โอเค อุ๊ย แปดสิบ ไม่น่าแตกนะคุณผู้ชม อีกสักรอบไหม โอเค โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รอบนี้เอา เอาเยอะๆไหมทุกคน นะครับแปดสิบหกไหม กำลังดี โอ้โห กูจะร้องไห้คุณผู้ชม โอ้แล้วบอลทองผมหมดแล้วอะนะครับ เอาร้อยไหม คุณผู้ชมเราเอาร้อยเลยไหม มันจะได้แบบคุ้มๆอ่ะ จะได้แบบการันตีหน่อยครับ ว่าร้อยนี้ไม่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 แตกเนาะนะครับ ติดอ่างเลยนะครับ อ่ะ ใบสุดท้ายทุกคนครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห แตกสามครับ ได้สามครับ การ์ดเข้ามาเรียบร้อยทุกคนครับผมนะ หน้าตาการ์ดประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณในพวกเงินเนาะ กิจแต่ละกิจนะครับ เงินจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ผมคิดว่าไม่เกินนี้สำหรับ หมื่น บาทนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเลยนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูกันครับว่าได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเงินกันก่อนเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นครับ เกินแน่นอนทุกคนครับ สำหรับกิจกรรมครับ ตรงนี้ หมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับ โอ้ มันกี่ร้อยใบวะเนี่ยนะครับ อุ๊ย ค้างนิดนึงครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กิจนี้ผมกลัวอยู่ทุกคนครับ อันนี้ ห้าหมื่น ครับ ผมมาไปดูเพื่อนครับ เพื่อนผมเปิดก่อนที่ผมจะมาเปิดนะทุกคน เจ๊งนะครับ ไปได้ใบสุดท้าย สองแสนเงี้ย ภาพรวมคือเปิดได้แค่ สามแสนเองอะผมกลัวเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ค่อยมาลุ้นกันครับว่าเราจะเป็นยังไงครับ เริ่มจากใบนี้ทุกคนครับ เป็นรวมๆนะ ถือว่าเปิดไล่ซวยไปก่อนครับ ห้าชิ้นไปเลยนะครับ สามถึงห้า นะ ลุ้นปีใหม่ครับ เฮ้ย เฮ้ยปีใหม่ด้วยครับเดนมาร์ก ซี ดี เอ็ม หรอ ใครวะ อ๋อมีฮอยเบิร์กครับ ร้อยสิบห้า สี่หมื่นครับมีอีริกเซนด้วยนะฮะสำหรับ พี ซี ซี ครับซาไฮพวกนี้ก็ช่างมันนะครับทุกคนครับ สามถึงห้า ครับใบนี้เหมือนเดิม นะครับเราจะเปิดรวดเปิดรวดครับใบไม่สำคัญเท่าไหร่ โอ้ยไฟอีกแล้วครับ hard work บราซิล ซี เอ เอ็ม กาก้าคงจะไม่มีเนาะใช่ไหม ใครวะอ๋อแอนเดรสเปเรล่าครับ โอ้แล้วมาบวกสามด้วยครับ หมื่นสามพัน เปิดล้างสวยทุกคนครับสามสิบเอ็ดชิ้นนะครับเปิดล้างสวยไปชิวๆครับ หมดจากการ์ดใบนี้แล้วจะคือของจริงละทุกคน นะครับเฮ้ยปีอะไรอ่ะสีเขียว ไฟครับ เกาหลีซอนเหรอ ซอนแพงปะวะปีใหม่อ่ะ อุ้ยหกหมื่นครับ วันนี้บวกหนึ่งนะคุณผู้ชม โอ้ที่เหลือเกลือครับ โอ้โหใบหนึ่งถึงสามมาบวกหนึ่งแต่มาซอนครับ โอ้แพงมากคุณผู้ชมครับซอนฮึงมินหกหมื่นเลยครับผมขอสูตรเมาส์หายละกันคุณผู้ชม นะครับเราใช้กันนี่คือบึมบัมซัมเบ้มากครับที่ผ่านมา มาดูครับอันนี้เป็น hard work นะฮะการันตีบวกห้าครับ โอ้โห ไม่น่าพูดเยอะครับดูคูเร่ หกพันเก้าร้อย ครับอันนี้เป็นใบที่เราเกลือทุกคนครับเราตีแตกโอ้โหแล้วผมแตกนี่คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะ โอ้โหแล้วไม่ไฟด้วยครับ คือสวยมากคุณผู้ชมครับสวยจริงอ่ะรอบนี้ใบที่เราแลกมาทุกคนครับตีบวกติดมานะครับสามใบ นะครับทีละใบทีละใบครับ โอ้โหไม่ไฟครับ แอล แอล ครับโกมองบวกห้าด้วยนะ ห้าถึงแปดมันออกบวกห้าคุณผู้ชม โอ้โห ปี เอฟ เอ ครับ โอ้โห เจซุสดาวัสบวกหก ต่อไปไม่บวกเจ็ดใช่ไหม นะครับถ้าบวกเจ็ดนี่คือกำหมัดเลยนะ มาครับเมาหาย ปีอะไรสปอตไลท์ปะโอ้โห บวกหกโอ้โหตัวนี้ถ้าเกิดว่ามาไฟนี่คือลุ้นวินิซิอุสเลยนะทุกคน นะครับ แอล ดับเบิลยู บราซิลเนี่ยมีล่ำร้องครับบอกเลยดีขึ้นมาหน่อยทุกคนครับเป็น stat overall คุณผู้ชมดูปีดิ เอฟ เอ Spotlight แอล เอ็น มาดริดนะ คือแบบปีดีมากครับ เพราะฉะนั้นโอ้โหสปอตไลท์ครับโอ้โหแล้วไม่ไฟอีก ริฟาเมนโตครับอันนี้ใบสุดท้ายคุณผู้ชม บวกแปดยังไม่ออกเลยครับ เยอรมัน ซี เอ เอ็ม ครับน่าจะเกิร์เซ่ครับเพราะมาหลักน่าจะ ซี เอ็ม ใช่ไหม
Nope.
โอ้โหแล้วบวกเจ็ดอีกครับ การ์ดลุ้นหมดแล้วคุณผู้ชม เชื่ออะไรวะเนี่ย ผมปวดหัวกับการ์ดลุ้นมากคุณผู้ชม นะครับ เอฟ เอ คัทห้าสิบชื่อใบสุดท้ายครับจะเจ๊งไม่เจ๊งอยู่ที่ใบนี้เดี๋ยวผมขอเมาส์หายเหมือนเดิมแล้วกันคุณผู้ชม ขั้นต่ำเนี่ยต้องมี สามแสน เอ็ม เท่านั้นครับ ถ้าไม่ สามแสนนี่เจ็บยับแน่ครับ ขอร้องครับ โปแลนด์เลวานมา โปแลนด์มา โอ้โห มอนเตเนโกรครับ ซาวิดปะ อู้แต่ห้าแสนอยู่นะครับ เฮ้ยได้ปะวะถ้าขายออกผมว่าโอเคแล้วกัน นะครับถ้าขายออกนะแต่ถ้าเกิดว่าขายไม่ออกก็แต่ร้อยยี่สิบเอ็ดอะน่าจะขายออกอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหไม่งั้นนี่คือจะดีกว่านี้เยอะเลยครับสเตฟานซาวิชใช่ไหม นะครับกองหลังแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ตามนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ เจ๊งไม่เจ๊งคุณผู้ชมคอมเมนต์มาแล้วกันครับภาพรวมด้วยครับ ห้าแสน ซอนนะครับ หกแสน กับฮอยเบิร์กใช่ไหมโหซอน หกหมื่น เลยนะ ก็กลมๆไป หกแสน แล้วกันครับที่เหลือผมไม่นับแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีตลับพันแล้วผมพาคุณผู้ชมมาดูครับผมนี่ครับสำหรับราคา เอฟ เอ นะซาวิดผมอยู่ไหนวะเนี่ยโหเลวานครับล้านหกอย่างเงี้ย นะครับซาวิดผมอยู่อ๋อนี่ครับล่างๆเลยครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับคัสห้าสิบผมว่ากลางๆแล้วกัน นะครับน่าจะกลางๆนะผมแถมให้ดูครับอันนี้เป็น reward นะครับ collection reward ครับผมเติมแล้วก็ได้มาสุดเลยนะครับ เป็น diamond นะครับนี่ครับได้ชุดได้ลูกบอลอะไรต่างๆนานาเพียบเลยทุกคนมีโลโก้น้องพึ่งน้อยด้วยครับน่ารักมากครับ การ์ดประมาณนี้ทุกคนครับใบเดียวนะยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะกิจก็ถือว่ากลับมาได้ใบสุดท้ายเนาะนะครับมาดูครับที่ผมเติมครบไปตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย มันจะได้ใครครับ ขอเป็นเชลซีได้ไหมกุลิตอะไรเงี้ยอยากได้โอ้โห อี ยี่สิบเอ็ดครับ อังกฤษ ซี ดี เอ็ม ครับดีแคนไรท์ป่ะ หรือว่าเควินโอ้ดีแคนไรท์ครับ หกหมื่นเจ็ดพัน ก็โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้เลยทุกคน ยังไงฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันครับผมคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอ้เกือบตายครับคลิปนี้ โอ้โหกลับมาได้ใบสุดท้ายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ